ชยาสนาคตาพุทธาเจตวามารัง
สวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเย
ปิวิ
ปสังฆานุ ภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
พี่ใส่นี่มันจะได้ไม่เป็น
ใช่
ได้ สี่อย่าง
อะไร เบาหวาน อันนี้ไม่เบาหวาน ชื่ออะไรแม่ อ่าเราไปที่
ค่ะ
หวาน อะไรอ่ะ ชื่ออะไร ของเราก็มีไข่พะโล้วันนี้ เออไม่ใส่จะได้ไงเรา โอ้โห อะไร ไม่เอาไปต้องไป อะไร เกิด ที่ว่าเกิด เราเข้าไปอ่ะ เล็กพออะไรลูก เยอะๆนะ ข้าว กินแล้วมันไวๆ นี่อะไร มออะไร นี่อะไร เนี่ยบ้านอยู่ไหน น้ำร้อนก็ไม่เอามา อะไร บ้านอยู่ไหน นี่ล่ะ ฮะ วัดวัด วัง ดีใจแล้ว เปิดฝาก่อน ตาน้ำร้อนไปด้วย อันเลย ของทั้งนั้นเลย เดี๋ยวต้องเยอะแยะแบบนี้ นะไม่ต้องตะกร้า นี่เห็นไหมเด็กๆไม่ใส่กับข้าวกับปลาใส่ดอกไม้อยู่นั่น ร้อน ร้อน วางบนนี้เดี๋ยวจะวาง ไม่ใช่ของเล่นกินได้ บ้านอยู่ไหน ประจำเมื่อวานมีเด็กกินอะไรนะ ทางลม กินหมูกระทะ โอ้แล้วอะไรกันไม่รู้
แมงกับน้ำมันกระพุน
ใช่ ตอนเกิดอยู่ข้างอะไร เอาเร็วครับสิ แม่หวงอีกเออ มันรู้ว่ามันเป็นเบาหวาน น้ำตาล ทั้งน้ำตาลทั้งแป้งจุ่มจอ เออแบบนี้
โอเค ก็โดดเด่นกับน้ำตาล ทำได้ทำกรรมเช่นไรก็รับเช่นนั้น
ก่อนทดสอบ อะไรอ่ะ ที่ก่อนทดสอบยัง
ไม่ใช่นะ
เอาไว้
โอ้ยแป๊บเดียวก็ถึงเลยค่ะ แป๊บเดียวตรงนี้ ตีผีค่ะ
ย่างที่นี่ทั้งหมดที่ไม่เหลือไม่เหลือ ผมไม่สุดยอดจริงนะ
นี่นมกล่องเด็กปลาเก็บไปเลยเนี่ย มีมีจ้าเนี่ย พาใส่ลงไปนี่เลย ว่าเขา ถือได้ถือได้ค่ะ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 
ขอให้ทุกคนแข็งแรงด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปมาเอากระเป๋าลูกไป ตั้งแถวให้เรียบร้อย